ตอนพระพุทธเจ้าสอนพระราหุลเรื่องการภาวนา เริ่มแรกสอนให้ทำ จิตเหมือนแผ่นดิน ก็จะเอาสิ่งที่ไม่ดีโยนลงไปแผ่นดินแผ่นดินไม่เคยขยะแขยงไม่เคยไปหนีไปไหนมันอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าเราทำใจอย่างนี้ได้ต่อไปเราก็ภาวนาอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นในจิตใจของเราเราก็ ไม่วิ่งหนีก็ค่อยดูเฝ้าดูว่ามันเป็นยังไงมายังไง มาจากอะไร แล้วเราควรจะทำยังไงถึงจะแก้ไขได้ หมายความว่าจิตที่เป็นแผ่นดินนั้นเป็นที่ตั้งของการงานของเรา จากนั้นเราก็ทำงานต่อไป เพราะนั้นที่พระพุทธเจ้าอธิบายเรื่อง กำหนดลมหายใจมีทั้งสิบหก ข้อ ในนั้นสิบสี่ข้อเป็นสิ่งที่เราต้องทำด้วยความจงใจตั้งใจว่าจะหายใจแบบนั้นแบบนี้ หายใจให้เป็นเป็นที่สบายหายใจเป็นที่ปลื้มปิติ หายใจแบบไหนที่จะให้จิตใจของเราแจ่มขึ้นมาให้ทำงานทำงานจิตใจจิตใจของเราตั้งมั่นขึ้นมา มันต้องมีเจตนาต้องมีการกระทำของเรามันจึงจะเป็นไปได้ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องภายนอกท่านก็ให้ข้อเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งท่านบอกว่าเวลาคุณมา พยายามทำลายเรา เราทำสิ่งที่ไม่ดีต่อเราและเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้น ท่านบอกว่าต้องทำเมตตาของเราให้เหมือนแผ่นดิน ของที่มันจะขุดอะไรจะไปเยี่ยวลงไปจะไปขี้ตรงนั้น แผ่นดินไม่ก็ไม่หวั่นไหว นี่เราอยู่ในโลกเราเอาเมตตาของเราเป็นที่ตั้ง เมตตาต้องกว้างขวางคนจะทำยังไง ทำลายเมตตาเราไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ชอบเขาแต่ว่าหมายความว่าเราไม่ได้ทำอะไรเพื่อเบียดเบียนเขาเขาจะทำยังไงไงก็ถือว่าเมตตาของเรามันใหญ่กว่า มั่นคงกว่ากว้างกว่าลึกกว่า ถ้าใจของเรามีที่ตั้งแบบนี้เป็นใจของเราที่เป็นแผ่นดิน เป็นที่ตั้งของการกระทำของเรา กายวาจาใจของของเราจะเป็นกุศลขึ้นมาฉลาดขึ้นมา เพราะเราไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวเราเห็นเหตุการณ์เหตุการณ์ได้ละเอียดถี่ถ้วนถูกต้องแม่นยำ นี่เป็นสภาพจิตใจที่เราควรจะอบรมไว้อยู่เสมอ ทั้งภายในภายนอกเกี่ยวกับกิจการภายในภายนอก ป้องกันตัวเองรอบด้าน